ตอนนี้อยู่ที่ Miracle Lounge นะคะ ถ้าที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะอยู่ตรง gate บี หก ค่ะ คือจะมี Miracle Lounge เล็กด้วยนะคะ อันนี้ก็จะรับบัตร Priority Pass ค่ะ แล้วก็ของพวก Wisdom ก็มาใช้เลานี้นะคะ นี่ค่ะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ตรงข้างหลังนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวามาก็จะเป็นส่วนของร้านอาหาร ห้องน้ำในนี้มีห้องอาบน้ำด้วย แต่ก็จะเสียเงินเพิ่มนะคะ อันนี้น้ำมีเยอะมากเลย มี มีเบียร์ด้วย น้ำเปล่า โค้ก อ่า มีน้ำแข็งตรงนี้ ก็มี มีผลไม้ด้วย เมื่อกี้มีแตงโมด้วยหมด สับปะรด มะเขือเทศ อันนี้สลัดผักเมื่อกี้หมด เรามาช่วงปีใหม่นะคะ ของก็เลยหมด อ่า เอ่อ มีชีส ปูอัดแล้วก็สาหร่าย ปูอัด วาซาบิ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ค่ะ ไก่ เอ่อ เบคอน อันนี้ไส้กรอกไก่ อันนี้เป็นแกงกะหรี่ไก่ค่ะ แล้วก็มีผัดผักนะคะ ข้าว อันนี้เป็นข้าวต้มไก่ค่ะ นี่จานหยิบข้างล่างนี้เลย ส่วนฝั่งนี้ อันนี้ข้าวมันไก่เขาจะเสิร์ฟตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ ตรงนี้ก็จะมี อ่า มาแล้วข้าวมันไก่ น้ำซุป อ่า อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งผสมหมูค่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่เสิร์ฟเป็นเวลา ขนมนะคะ ก็จะมี <laughs> อยู่ในถ้วยน่ารักมากเลย ทอง ทองหยอด มีไอศครีม ไอศครีม มีวานิลา ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ซาลาเปามีรสเผือกครีม แล้วก็สังขยานะคะ อันนี้อร่อยนิ่มดี อ่า ขนมปัง อืม อ่ะ กาแฟก็จะมีช็อกโกแลตนมร้อน คาปูชิโน่ มีชา เอ่อ ถั่ว อันนี้ ขนมปัง อ่ะ อันนี้เป็นแซนด์วิช ก็จะมีเบเป็นไก่ชีส แล้วก็ผัก สำหรับคนคนที่เป็นมังสวิรัติก็ได้ แล้วก็อันนี้เป็นทูน่า ตอนนี้อยู่ตรงโซนห้องอาบน้ำนะคะ อันนี้เป็นฝั่งฝั่งผู้ชายค่ะ ส่วนอันนี้เป็นฝั่งผู้หญิงนะคะ ห้องอาบน้ำฟรีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู อันนี้เป็นฝั่งห้องน้ำผู้ที่นั่งรถเข็นค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นฝั่งห้องอาบน้ำ ก็จะมีที่นั่งไดร์เป่าผม มีผ้าเช็ดตัว สบู่ แชมพู โลชั่นมีครบหมดเลย มีหมวกคลุมผมให้ด้วย เมื่อกี้เราถามเขาว่าถ้าไม่มีบัตร Priority Pass เนี่ย เขาจะคิดคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เรามาช่วงวันปีใหม่ อันนี้ สามสิบ ธันวา สองห้าหกห้า อันนี้เขาก็จะให้ Wi-Fi ฟรีมาค่ะ แต่เมื่อกี้เราเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ อันนี้เราเดินเลี้ยวมาทางซ้ายก็จะมีอีกซุ้มหนึ่ง มีของกินเหมือนกับเมื่อกี้แหละ แต่ว่ามีอาหารน้อยกว่า ตรงนี้ก็จะมีที่ชาร์จ ชาร์จไฟ